สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะ คือกระเป๋าดักทรัพย์นะคะ ดักทรัพย์รุ่น เก้าสิบ ล้านนั่นเองสวยงามมากข้างนอกนะคะ เป็นสีแดงนะคะ red wine คือเลิศมากนะคะ พอเปิดไปข้างใน นี่จ้า อุ้ยน่ารักมากนะคะ ตัวนี้เห็นไหม เขาก็จะมีนะคะ ถุงกำมะหยี่คลุมให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน โอ้โห ต้องเรียกว่าข้างในนะคะ มีห่อนะคะ ตัวพลาสติกอีกครั้งหนึ่งนะคะ กันเรียกว่ากันกันกระแทกนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ตื่นเต้นจังเลยทุกคน แกะมาโอ้ยสวยมากนะคะ นี่เดี๋ยวคุณสิตาจะแกะให้ดูโอ้ยทุกคนตื่นเต้น สวยนะคะตัวนี้นะคะ เป็นนะคะ แม่เหล็กนะคะ ดึงดูดพลังนพเก้านะคะ ตรงก้นของเขาเนี่ยจะเป็น infinity คุณจะเห็นกันอยู่นะคะ นี่เดี๋ยวนะคุณแกะไม่เรียบร้อยกันอาจจะให้ดูนะ ตัวนี้นะคะ เป็นลูกโลกดึงดูดความมั่งคั่ง ตรงก้นเป็น infinity นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม่เหล็กดึงดูดพลังนพเก้านะคะ ทั้งเนี่ยเขาเรียกว่าดึงดูดแบบ twin cam สิบหก วาล์วนะคะกรอบเป็น infinity ร้อยเรียงกันรวยนะคะ แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ สัญลักษณ์ ที เอส ดับเบิลยู ย่อมาจาก T คือต้นไม้นะคะ คือความเจริญเติบโตอย่างไม่รู้จักจบจากสิ้น S คือ sky นะคะ ความยิ่งใหญ่ดุจท้องฟ้านะคะ W คือ world โลกใบนี้นะคะ โลกแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือนะคะ ร้อยเรียงถักทอกันนะคะ เป็นนะคะความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เห็นไหม เป็น infinity ด้วยนะคะ แล้วก็คล้ายๆเครื่องดนตรีด้วยนั่นคือนะ คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆนะคะ ตัวนี้ซิปเป็นแม่เหล็กนะคะ ดึงดูดพลังนพเก้านี้ยังไม่ได้แกะนะ เดี๋ยวแกะให้ดูที่หลังนะคะ แล้วก็เปิดไปข้างในนะคะปึ๊บนะคะซิปนะคะจะเป็นนะคะ ทั้งหมดสามซิปตามนะคะโง่เฮงนะฮวงจุ้ยของกระเป๋าเลยนะคะ เรียกว่าใส่เงินได้เยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราจะลองใส่เงินนะคะฟึบนี่นะคะฟึบอ๋อสรุปแสดงว่าวันนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่เงินไปฟึบฟึบสองแสนรูดได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราลองดู ช่องใส่บัตรนะคะ จะใส่ได้ทั้งหมดแปดใบนะคะ แนะนำว่าเป็นบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ ไม่เอาบัตรเครดิตนะคะทำไมต้องเป็นบัตร เอ ที เอ็ม เพื่อบ่งบอกว่าเรามีเงินเก็บนั่นเองนะคะ แบบนี้นะ คุณสิตาจะลองปิดดูนะคะ ว่าไหวไหมสามแสนนะคะฟึบอืมโอ้ยสวยจังเลยลูกแม่ ดูสิ สวยมาก สวยสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่ามีหลายสีมากนะคะ